ม
ด่านนี้มัน
อื ม
เมนกาลี
ปุ้งโดน spawn peek กาลีตาย <laughs> เศร้า เออ จะมีคนเฝ้าฮะ
เฮ้ยอย่าอย่าว่า อย่าว่ากาลีผมดิ
ไปไปไปรูในตำนานปะ ห้อยเลย
พี่เกมผมมีเรื่องนึงจะบอกด้วยนะเว้ยพี่
ว่า
ผมมีแบ็คไอกาลีด้วยนะ
อืม แล้วไงอ่ะพี่ก็มี
เอาเปล่า เอาเปล่า
พี่ก็มีพี่ก็มีแบ็คไอ
เฮ้ยโอ้โหแบ็คไอปืนอะไรพี่
ของเก่า
เฮ้ยโอ้โหโคตรเก่งโคตรเท่โคตรหล่อเท่
แต่พี่แต่พี่ไม่ใช้
เอา เอา
มีแต่ไม่ใช้แปลกไหมล่ะ
ไม่ก็สำหรับบางคนแบ็คไอมันไม่สวย
อืม
อ๋อ ผมใส่ไว้เฉยๆ skin เอาจริงเท่ไม่เท่แต่ใส่ไว้เฉยจริงๆมันจะใส่ก็ใส่
ผม ของพี่ใช้เป็นปืนที่เป็น skin ดำไปเลยอะ
เรียบร้อยพี่เจอห้องแล้วผมไปก่อนนะ mission แอป mission is done อ่ะอ่าโอเค
ไอ้เหี้ยโดดไม่พ้น
พี่เออพี่การอันนี้มาทางเข้าข้างล่างนะพี่อันนี้
โดดติดกำแพง
เออ
คือพี่ตรงไปใช่ป่ะแล้วพี่เลี้ยวซ้ายแล้วพี่ก็ซ้ายอีกรอบนึง
พี่โฟกมันอยู่ชั้นบนสุดพี่
แล้วพี่ก็ขึ้นบันไดไป
พี่มาทำอะไรใต้ดินพี่
มีบัณฑิตด้วย
ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
แล้วผมต้องไปทางไหนอ่ะ
ซ้าย ถอยมาก่อนพี่แล้วหันในขวาไป เอ้ย อ่ะไปไปกันเถอะ วู้
ถ้าที่เห็นมันไม่มีพวกกาลีนะ
ฮะ
กล้องไม่ถึง
มึงไงกาลี
เฮ้ยคาเวล่าคาเวล่า
ลองเอาโดรนเข้าไปส่องดูอีกรอบมันก็ได้
ได้พี่
พี่โฟกพี่โฟกเอาปืนอะไรมานี่นี่นี่พี่โฟกรูนี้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 
โดนแอค
ฮะ
นี่ รูรูนี้เลยพี่ แล้วห้อยไปยิงมัน
รู รูสไปเดอร์แมน
เมื่อ เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้โดน spot อ่ะ
นั่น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 
มันมีกล้องอยู่ไงพี่ยังไม่ได้ยิงกล้องทิ้ง
อยู่ตรงนี้ตัว อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไม่โดนสแกน
โอ้โห
อ้าว เว้ยแล้วมันไม่ยิงกูแต่แรกวะ
มันบรรจงอยู่พี่ มีโอเคตัวไทยนั่นแหละ เข้าขันอยู่นี่เนาะ โอเคพี่ผมได้แท็บขับขันละ
เฮ้ยนี่ไงอยู่ตรงเนี้ย นี่เนี่ยเนี่ย เฮ้ยอยู่ตรงนี้เลยครับปิงสี่ หลังกำบัง
โอ้ยสัตว์เอ้ยแล้วมุมแต่ละมุม
มุมกล้องใคร
มุมยิงพี่
มันไม่เห็นพี่ <laughs> ไม่เห็น
โอ้ เหี้ย กระโดดไม่พ้นอีก เนี่ย ๆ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  อือ โอ้
ตอนนึงนึง
กะโหลก
อะไรพี่
นี่ไง ตรงเนี้ย
เมื่อกี้เห็นหัวแวบ
เฮ้ยพี่มีคนใช้บริการครับคานผมแล้ววะ
ตรงนั้นแหละ
ๆเรียบร้อย อยากเสือกวางอยากอยากจะเอ่ออะไรนะ ปาแถบดีนักไอ้เหี้ย
ใครใครตายอ่ะผมฝากดูกล้องด้วย เฮ้ยใครใครดูใครทุบอ๋อพี่ปอน ตกใจหมดเลยพี่ งั้นเดี๋ยวผมไปเข้าอีกทางหนึ่งนะ
อยู่หน้า อยู่หน้าลิฟต์ใช่ไหม
หน้าลิฟต์
ตัวตัวหน้าลิฟต์ตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันหนีไม่รู้ว่าหนีไปหรือยัง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่อยู่แถวนี้
พี่มาโดดลงมา ครับคานตายครับคานตายครับคานหน้าลิฟต์ตาย
โอเค
อยู่ตรงหน้าต่างเลย
อย่าอย่านะ
ตามผมมาพี่
มาร์คหนึ่ง
ตาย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  ผมเข้า เข้าเลยพี่เข้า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 
อยู่ตรงนี้
กูโหนตัว
ไม่ทันไม่ทัน
อ่าโอเคมันอยู่ห้องนู้นไอ้เหี้ย
ไม่น่า ช้าไปปิ๊บ
เอ้ยเฮีย ยิงกันสนุกสุดเหวี่ยง
ไอ้เชี่ย แล้วแม่ง แล้วแม่ง คอนแท็กกันอย่างไว แต่แพ้
เอ้าทำไมอะเราเราไม่ถนัดไงเราต้อง เอาพี่เกมจะเล่นตัวนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผม
อืม
พี่จะให้ผมแหกกล้องให้ปะ
เล่นนี่เปล่าพี่
หรือพี่เอาแกดเจ็ต
เล่น Capital เปล่าพี่
เออแล้วแบบพี่เลย
แค่พี่เต๋าอะ
เออ
มาดิ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมฝากพี่ยิงทิ้งหน่อยนะเดี๋ยวผมเล่นแคปิเต๋าให้ เดี๋ยวผมโพสแผ่นเดี๋ยวเล่นแบบโพสแผ่นถ้าโพสแผ่นต้องมีโลนี่ไงโลสะ
อืม
แล้วก็ให้ไอแล้วก็ให้พี่โฟเป็นคนหาข่าวพี่ยิงทิ้งใช่ไหมแล้วก็ซอฟบอล แล้วก็ตัวโพสแผ่นนี่ครบ นี่ลงทีมแข่งได้เลย ได้สิบเปอร์เซ็นต์ละแค่เลือกตัวก็เนี่ยก็ได้แล้วสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเก้าสิบก็ อยู่ไหนอะ
แล้วแล้วแต่เวรแต่กรรมอ่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ของจริงของจริง นี่นี่นี่มีเมื่อกี้นี้ผมเห็นมีตัวนี้ด้วย
อยู่ข้างล่างเหรอ
นั่นไงตรงนี้นี่แหละ
ใช่ข้างล่าง
นี่ไง
แล้วก็มีนี่ด้วยพี่เออ
นั่นไง นั่นไง ตัวหนึ่ง
แท็กแท็กเอ้ยมีอีล่ามีอีล่าพี่มีอีล่ามาปล่อยกรรมข้างนอกนะเอ้ยอีล่าอีล่าตรงบันไดล่าสุด
แล้วนั่นอีกตัวหนึ่ง แล้วนั่นก็อีกตัวหนึ่ง
ใช่โอ้โหโอ้โหหนุกไหม
แท็กให้หลอนไปเลยไอ้เหี้ย <laughs>
คงไม่เห็นกูอะดิ
ปลายเพ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งปึ๊บอ่ะจะยิงกันใช่ไหมยิงเลยกล้องอ่ะโอเค <laughs> หมอบก่อนเลยอะพี่ผมรู้สึกว่ามีตัววิ่งออกมาตัวหนึ่งโอ้พี่แป๊บหนึ่งกล้องผมดับโดนโดนยิง
มีมีมี
จริงจริงมีคนจริงมีคนจริงมีเยอะด้วยมีเยอะด้วยมีสองคนสองคนมันยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เออแอะแห่
ยังอยู่พี่ยังอยู่ยังอยู่อย่าอย่าอย่ากลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เขาเข้าห้องแล้ว
เอ้ยพี่ มันมันเปิดวิจิวมันเปิดวิจิว
เออแอะไอ้เหี้ยอยู่งั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละหลังหลังกำบังทางขวา
You have located a bomb.
หลังกำบัง
เอ้ยพี่พี่พี่โฟกพี่โฟกอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งพี่ให้ให้พี่ปอนนำให้พี่ปอนนำ
มีมี
เดี๋ยวเข้าไปเช็คให้
พี่อย่าเพิ่งยืนนะพี่อย่าเพิ่งยืนพี่อย่าเพิ่งยืน
อีล่า
อ่า
เล็งขวาให้อยู่อีล่าล่าสุด
นี่นี่นี่ในห้องนี้ในห้องนี้สองตัวเลยในห้องน้ำสองตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงกูได้
ตัวไทยเอ็กโค
อ๋ออ๋อ
ไว้
แบ็คเบียดอยู่ในห้องเอ่อ
ฮาแบ็กเบียด
เอ้ยไม่ใช่ไอ้ไอ้ตัวเนี่ยเหี้ยกูจำชื่อแม่งไม่ได้สักที
มาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้มีคนวิ่งออกมาปะ
มี
ไม่มี
ใครมีเบิร์ดเบิร์ดตรงนี้บ้างไหม
นี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยข้างหน้าทางขวายังไม่ไปไหนเลยออกไปแล้วออกไปแล้ว
ขวา ผมเล็งผมเล็งซ้ายอยู่ผมเล็งซ้ายอยู่เอ้ยพี่ผมเปิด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 เอ้ยไอคิวพี่พี่ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนระวังระวัง
กูขับโดนอยู่
ไปนะขอเข้าบ้างขอเข้าบ้าง
โอ้ย
โอ้โหแม่งที่ลุงแม่งเดินผ่าไฟมาเลย
No longer in your possession.
ไม่เกรงกลัวไฟหน่อยเหรอว่าไงวะ
Friendly, last operator.
ข้างหน้าเลยพี่กะหน้าจริงหน้าจริงหน้าจริง
ไปไหนละ
ตรงไปแล้วหันซ้ายพี่แล้วพี่จะเจอตัวหนึ่ง เดินออกมาอยู่
Fifteen seconds left.
อ่ะเห็นละแวบๆแล้วกูจะเอามันยังไงอะ
Ten seconds remaining.
ขวาตัวหนึ่งพี่
โอ้
Op four eliminated all friendlies.
เออ
เห็นว่าผมบอกแล้วเนี่ยแค่เลิกโตก็สิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่เหลือ
ที่เหลือก็แล้วแต่วิดวงอะ
โอ้
อะไรวะเนี่ย
ลงแข่งเสียตังค์เปล่าเชื่อกูดิ
ไอ้เหี้ยเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเออโจ๊กเหรอไอ้เหี้ย
ฮา
มันเป็นตัวโจ๊กไปเล่นเอาฮาไม่ได้เล่นเอาจริงจัง
ไปฮาพี่
อ่ะไปเราไปหากันดีกว่าเล่นโล่แม่งทุกคนเลยไป
ฮะ
เอาฮะเห
เล่น
นี่
รอ
โล่แม่งทุกคนเลยไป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 เล่นโล่แม่งทุกคนเลย
ไงเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวฮาของจริง
อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยพี่พี่พี่แน่ใจนะว่าว่าพี่จะใช้ปืนนั้นอ่ะ
พี่ ไปโล่ทุกคนเลยไปไปไอ้เหี้ย
เอาโลทุกคนเลย
เฮ้ยพี่ หยิบฟิวเลยพี่หยิบฟิวหยิบฟิวฟิว
เออไป พี่หยิบโอซามาแล้วเองเอาฟิวไปเลยพี่ยกให้ อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยผมเล่นโล่นี้
โอ้ ไปไปให้สุดไอ้เหี้ย
พี่โฟเขาไม่เล่นว่ะ
ว้าว โอ้โหแล้วพี่เขา
เออ
เอฟ ทู มาด้วยพี่พี่ผมพี่แน่ใจนะ จะเอา เอฟ ทู จริงๆเนี่ยผมผมเตือนพี่อีกรอบหนึ่งนะแน่ใจนะ
ปืนทวิต
ผมเตือนไว้ก่อนนะ เอฟ ทู มันมันหนักนะพี่ พี่ใช้สี่หนึ่งเจ็ดยังดีกว่าใช้ เอฟ ทู นะเว้ยพี่พี่ที่แน่ใจนะ
เอ๊ะตัวอะไรแบ็คแบ็คเบสนะแบ็คเบสนะ
ใช่พี่ เนี่ยแหละรอบนี้ได้เห็นจริงๆแล้วจอห์นไพรอันนี้จอห์น
จอนชาวไร่ไอ้เหี้ย
จอห์นชาวไร่
Be advised your drone has located a bomb.
อันนี้จอห์นพี่จอห์นที่แบบว่าจอห์นที่เป็นไอ้เนี่ยผมอะ
Ten seconds before insertion.
จอน จัดไอ้เหี้ย
Insertion in five seconds.
พลังแห่งโล่เว้ยเดี๋ยวกันเข้าไปเลยพี่ประตูหน้าเลย
Bomb.
ไป
Make your way to its location.
นำเลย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 
โกโก้โกโก้
อย่างนี้ต้องมีตัวกันหลังด้วย
ผมนี่ไง ไปไปไปให้พี่ปอนนำให้พี่ปอนนำ
นี่เดี๋ยวเคาะให้แป๊บนึงเดี๋ยวเคาะให้ โอ้ยเคาะว่าวว่ะ
ไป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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปเลยพี่ไป ไปนั่งย่อพี่พี่การเอา นายพี่แยกกันไปแยกกันไปแยกกันไป
ที่ตรวจโลหะ อยู่นี่
ไปเลยพี่ปอนไปเลยไปเลย
ห้องนี้ไม่มีเคลียร์
ห้องนี้ไม่มีไป
มันอยู่นี่อยู่นี่
ฮะตรงนั้นเหรอ
เออ
ปืนโคตรติ
อยู่ไหนพี่
พี่ไม่ยอมเอาโล่มาไงพี่พี่เลยตาย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเดินตัดหน้าปืนครับโอ้โห
ไอ้เหี้ย
บันไดบันไดชั้นล่างชั้นล่าง
Must recover the defuser.
อ๋อ มึงบอกอะไรตอนกูตายเหรอเพื่อนเอ๋ย
โลแบ็กเบียดช่วยคุณได้
แล้วมันก็ไล่มึงเรียบร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยจบอย่างไว
โอ้โหแต่แล้วดูมันวิ่งมาดิไอ้มันวิ่งมากันแบบ
เอออย่างโหด
เอาฮาล้วนๆอะเหมือนเมาฮา
ไอ้เหี้ยยังโห
ไปปอนทาชังก้าไอ้เหี้ยตัวตัวตัวถึกๆอะ
ไอสัตว์ทาจังก้าโลมอีกแล้วเหรอ
เอาเลยพี่
เล่นขับคานเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
พี่เห็นป่ะพี่กระถ่ายแยกเงา
มึงติดตามประตูที่มันกำลังจะเข้ามาน่ะไม่ใช่ติดอยู่ใน site น่ะ ติดอยู่ใน site แม่งไม่ได้ใช้ประโยชน์เว้ยมึงต้องติดแบบเผื่อไอ้นี่นะเว้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามันจะมา
เฮ้ยน้อง
ติด
ทางไหน
ชายเล่นโอคาเยเหรอน้องชาย
ไกลๆอ่ะ ติดไกลๆอ่ะติดไกลๆอ่ะติดเผื่อไกลเลยอ่ะ
ใช่พี่
พี่โฟกไม่ไปเล่นพวกอีล่าหรือว่าสโมกบ้างเหรอ
พี่เกมผมฝากบอกหน่อยนะ เออ นั่นเดี๋ยวพี่หาตัวอื่นเล่นอะไรพวกนี้ จะได้ไม่เบื่อนะ
ใคร
Secure the bomb.
เนี่ยพี่ดูตัวอย่างอย่างของผมเดียนะครับเล่นไปเรื่อยๆ
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมได้ยินเสียงโดรนว่ะ ผมได้กเออ
เหี้ยวางกระเป๋าแล้วจบ
ผมได้ผมได้ยินเสียงโดรนพี่ หรือว่ามันเป็นเพราะตัวนี้มันเล่นง่ายวะพี่เขาเลยชอบเล่น ใช่ปะเนี่ยพี่
อืม ไม่รู้ครับ
Advised, Op four has found a
โอเค เข้าใจพี่ช่วงแรกพี่ก็ยังค้นหาตัวเองไม่เจอหรอก จนกระทั่งอยู่ไปเรื่อย
ก็ยังหาตัวเองไม่เจอ เสิร์ฟพื้นมอนไป
ๆใช่
Ten seconds remaining.
ใช่พี่
เหี้ยอะไรเนี่ย
ดูตัวที่ผมเล่นดิแต่ละตัวมันไม่มีความเหมือนกันเลยอีกตัวหนึ่งแท็บอีก ตัวหนึ่งช่วยเพื่อนอีกตัวหนึ่งกันหลังอะไรอย่างเงี้ย
Five seconds left. Op four has located a bomb. Get ready.
ก็ยังไม่เจอเอ้ยผมเจอตัวเมย์แล้วนี่หว่าเออลืมไป
ไปกลับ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 
มันอยู่ไหนเนี่ย
เออไม่รู้
ไม่รู้ครับ
อ๋อตรงนี้เนี่ยตรงใครเปิดไว้เนี่ยเอ้ย
มาละ <coughs>
เนี่ยไอ้ที่มันดึงตื้อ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 กูวางไว้ตรงไหนกูก็ลืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่มีคนยิงผมมาจากทางนู้นอ่ะ
<laughs> มีไหม
ตรงนี้มีตัวตรงนี้มีตัว
ไม่เจอนะ เฮ้ยพี่หลบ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 
มันเข้าแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไลออนอยู่นี่
อยู่นู่นอยู่นู่น
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ยิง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 
ไอ้เหี้ยปืนดีดชิบหาย
หลังหลัง
สวยพี่สวยล้มล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
การเปลี่ยนแม็กการเปลี่ยนแม็ก
โอ๊ยโอ๊ย
เจอตัวเจอตัวโด่งดันโด่งดันโด่งดันมีเสียงห้อยมีเสียงห้อยมีเสียงห้อย
หลังหลังนั่นแหละ หลังหลังนั่นแหละ หลังหลัง
ตรงหน้าต่างหน้าต่างพี่เออ
อ้าว แล้วทำไมจบได้เหลือผมเดียวอะ
โอ้โหไลออน ไลฟาดใจเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ต้องไปเหลือผมคนเดียวแล้วอะพี่
ก็เหลือน้องคนเดียวแล้วไง
ไอ้เหี้ยโดนปาดยับเลย
ทำไมมันอยู่ๆมันเหลือผมคนเดียวแล้ว
นี่นี่เขาเรียกว่าตีตีคนละไอ้นี่กันเลยอะระดับกันเลยอะ
นะครับ
ไม่อันนี้พวกเหมือนไม่อันนี้ไม่คนละระดับ